เสาหลักเมือง ตามพงศาวดารกล่าวไว้ว่า การสร้างเสาหลักเมืองของไทยมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว โดยเล่าว่าประเพณีการตั้งเสาหลักเมืองมีต้นกำเนิดมาจากศาสนาพราหมณ์โดยมีที่มาจากพ่อค้าชาวอินเดียที่เข้ามาค้าขายอยู่ในเมืองนครศรีธรรมราช จนกระทั่งประเพณีพราหมณ์เผยแพร่เข้ามาสู่สุโขทัยและเจริญรุ่งเรืองมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ก่อนจะค่อยๆลดบทบาทลงในภายหลัง อินจันมั่นคง คือตำนานความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมืองในสมัยโบราณ คือการทำพิธีอาถรรพ์ทั้งสี่ที่ประตูเมือง เสาหลักเมือง หรือเสามหาปราสาท โดยการนำคนที่มีชีวิตชื่อ อินจันมั่นคง มาฝังลงหลุม เพราะเชื่อกันว่าทั้งสี่คนเมื่อตายไปจะกลายเป็นผีราษฎร เพื่อให้เป็นผู้เฝ้าทวารมหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรูมิให้มีโรคภัย ให้เจ็บเกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ครองนครบ้านเมือง คนสามัญบางคนก็กระทำการฆาตกรรมทาสของตนในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อใช้ให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ที่ตนฝังซ่อนไว้ โดยคนชื่ออินจันมั่นคง จะต้องมีลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนดคือ ไม่ใช่นักโทษประหาร ไม่มีรอยสัก ไม่เจาะหู อยู่ในวัยต่างกัน ฐานะดีเป็นที่ยกย่อง และต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ขณะที่นายนครวัดเที่ยวเรียกชื่ออินจันมั่นคงไปนั้น ใครโชคร้ายขานรับขึ้นมาก็จะถูกนำตัวไปฝังในหลุม หลุมเสาหลักเมืองนั้น จะผูกเสาคานใหญ่ชักขึ้นเหนือหลุมนั้นในระดับสูงพอสมควร โยงไว้ด้วยเส้นเชือกสองเส้นหัวท้ายให้เสาหรือซุงนั้นแขวนอยู่ตามทางนอนเหมือนอย่างรูปหีบ ครั้นถึงวันกำหนดที่จะกระทำการอันทารุณนี้ ก็เลี้ยงดูผู้เคราะห์ร้ายให้อิ่มหนำสำราญแล้ว แห่แหนนำไปที่หลุมนั้น พระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้บุคคลทั้งสามนั้นเฝ้าประตูเมืองไว้ด้วย และให้เร่งแจ้งข่าวให้รู้กันทั่ว เมื่อคนมาชุมนุมกันเขาก็ตัดเชือกปล่อยให้เสาหรือซุงหล่นลงมาบนศีรษะผู้เคราะห์ร้าย ผู้ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือลางนั้น บี้แบนอยู่ในหลุม ตัวอย่างการสร้างราชธานีใหม่ของพม่า เมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจึงมีกำแพงกันสี่ด้าน แต่ละด้านมีประตูเมือง3ประตู รวมเป็น12ประตูด้วยกัน การฝังอาถรรพ์ก็เป็นคนเป็นล้วนถึง52คน ฝังตามประตูเมืองประตูละ3คน 12 ประตูก็เป็นทั้งหมด36คน และเฉพาะใต้พระที่นั่งในท้องพระโรงต้องฝังถึง4คน คนที่ถูกฝังทั้งเป็นเพื่อเป็นผีคอยรักษาเมืองและพระราชวังนั้น ต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนด ไม่ใช่นักโทษที่ต้องโทษประหาร แต่จะเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างๆกัน มีตั้งแต่คนมีอายุจนถึงเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชน และต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ถ้าเป็นชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียร่ำลาญาติพี่น้องแล้วก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล นอกจากนี้ในบันทึกของวันวลิตชาวฮอลันดาที่เดินทางมาพำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กล่าวไว้ในบันทึกของเขาตอนหนึ่งว่าที่กรุงศรีอยุธยามีพิธีก่อนการสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวเรื่องหนึ่งคือ การโยนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ลงไปในหลุมแล้วตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีรักษาเฝ้าประตูวัง วันวลิตบันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีครรภ์2 คน ลงใต้เสาแต่ละเสา จำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์ถึง68 คน สำหรับประตู17 ประตูนี้ อย่างไรก็ตามวันวลิตเล่าต่อไปว่าหลังจากได้นำผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหมดมาเตรียมการทำพิธีพร้อมแล้ว กลับมีหญิง5 คนคลอดบุตรเสียก่อน ทำให้เกิดความสังเวชขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ออกยาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไป คงเหลือตัวแทนเพียง4 คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงหลุมแทน วันวลิตยังเล่าอีกว่าไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้นการสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวังก็ได้ทำพิธีนี้เช่นเดียวกัน ดังบันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวังหอสูงหรือที่ประทับใต้เสาแต่ละต้น ต้องโยนหญิงมีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะกลับเป็นผีปีศาจที่ดุร้าย ไม่เพียงคอยปกป้องเสาซึ่งตนถูกโยนลงมาข้างใต้แต่ยังช่วยให้ทั้งบ้านพ้นจากโรคร้าย พิธีน่าสะพรึงกลัวนี้ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ก็พบว่ายังมีเรื่องเล่าถึงพิธีนี้อยู่ โดยเล่ากันว่าในการก่อสร้างประตูเมืองและการตั้งเสาหลักเมืองกรุงเทพ ก็มีการโยนหญิงมีครรภ์ลงไปในหลุมเสาก่อนการสร้างเช่นเดียวกัน ใกล้กับกระทรวงกลาโหมคือที่ตั้งของศาลหลักเมืองกรุงเทพสถานที่แห่งขวัญกำลังใจของคนกรุงเทพ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศาลแห่งเดียวที่มีเสาหลักเมือง2 ต้นเสาหลักเมืองต้นแรกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1พร้อมการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยใช้ไม้ชัยพฤกษ์ลงรักปิดทอง ส่วนยอดนั้นเป็นรูปบัวตูม ภายในเป็นช่องสำหรับบรรจุดวงชะตาเมือง ในครั้งนั้นโหรหลวงได้ถวายดวงเมืองให้รัชกาลที่1เลือก2แบบคือแบบแรกบ้านเมืองสงบสุขเจริญรุ่งเรือง แต่อาจต้องตกเป็นเมืองขึ้นระยะหนึ่งและแบบที่สองประเทศไทยจะมีแต่เรื่องยุ่งวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าจะสามารถรักษาเอกราชได้ตลอดไป ซึ่งเล่ากันต่อมาว่าพระองค์ทรงเลือกแบบที่สอง ส่วนเสาต้นที่สองสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ เนื่องจากตรวจพบว่าเสาต้นแรกเป็นอริกับลัคนาดวงเมือง ประกอบกับเสาต้นเดิมทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้าให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ โดยมีแกนเป็นไม้สักและประกอบด้านนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ส่วนยอดเป็นทรงมัง นอกจากนั้นยังสร้างศาลเทพารักษ์เพื่อเป็นที่สถิตแห่งเทพารักษ์ทั้งห้าได้แก่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าเจตคุก และเจ้าหอกหลอก และสร้างอาคารหอพระพุทธรูปขึ้นอีกด้วย โดยเสาหลักเมืองส่วนใหญ่จะทำจากไม้มงคลจำพวกชัยพฤกษ์หรือราชพฤกษ์ ที่มีความหมายถึงชัยชนะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี และส่วนปลายยอดเป็นดอกบัวตูมหน้าเทวดา หรืออาจเป็นหลักหินใบเสมาโบราณก็ได้ ส่วนบริเวณตัวศาลส่วนใหญ่เป็นศาลาทรงไทยจตุรมุขมีประตูทั้งสี่ด้าน ตอดอาจเป็นแบบปราง แบบปราสาท แบบมณฑป หรือเป็นศาลเจ้าแบบจีน ซึ่งแตกต่างกันไปตามความเชื่อของแต่ละพื้นที่นั่นเอง
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ